ไอ้ฟุกมันหายไปไหนทำไมเหลือแต่หาบอ่ะ
แกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อจริงๆเลย
แฟนผมป่วยเป็นโรคร้ายนะครับ ก็เลยต้องมาขายคนเดียว
ทำไมต้องให้ผู้ชายคนนั้นมานั่งหน้าร้านด้วยอ่ะ
ไอ้หนุ่ม
ฉันขอเงินได้ป่าวะ
เขาก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ
อย่าด้วย
ปล่อยอยู่วะ
ไม่ได้อย่า
น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ขนมใส่ไส้ไหมครับ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ฉันขอเงินได้ป่าวะ
ยังขายไม่ได้เลยครับวันเนี้ย
ฉันบอกให้เอาตังค์มาไง
เอาตังค์มาทำไมผมต้องให้พี่ด้วยอ่ะ
โค้ให้มันดีๆหน่อยดิฉันบอกให้เอามาไงตังค์อยู่ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณ
โอ้ย ช่วยด้วยครับ
คุณคุณ
ช่วยด้วย โอ้ย
คุณคะเจ็บตรงไหนไหม
โอ้ย โอ้ย
อะไรกันเนี่ย โอ้ย เออคุณคะเจ็บตรงไหนไหมคะ เนี่ยคุณไม่ใช่คนแถวนี้เหรอคะฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยนะ
ผมไม่ใช่คนแถวนี้หรอกครับ ผมกับแฟนอะเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเช่าข้างวัดนี่เอง
โอ้แล้ว แฟนคุณไปไหนล่ะคะทำไมไม่มาช่วยขายของกันเนี่ย
คือว่า แฟนผมป่วยเป็นโรคร้ายนะครับ นอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน ปกติแล้วอะผมกับแฟนอะมาช่วยกันขายของเป็นประจำ แต่ว่าตอนนี้แฟนผมป่วย ก็เลยต้องมาขายคนเดียว แล้วไม่คิดเลยอะว่าจะมาโดนทำร้ายแบบเนี้ย โอ๊ย
อืม งั้นเอาแบบนี้ไหมคะคุณ คุณมาขายขนมที่หน้าร้านฉัน คุณจะได้ไม่ต้องไปเดินขายเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างถ้าคุณขายเสร็จเนี่ยคุณก็กลับไปดูแลแฟนนะคะ
จริงเหรอครับ
ดีไหมคะจริงค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิง บุญคุณครั้งเนี้ยผมจะไม่ลืมเลย คุณนี่เป็นคนดีจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะคุณฉันน่ะก็เป็นคนต่างถิ่นมาก่อนฉันเข้าใจค่ะ หกหมดเลย
ขนมไหมครับขนมใส่ไส้ไหมครับชิ้นละห้าบาทครับ ขนมใส่ไส้ไหมพี่ น้องสาว ขนมใส่ไส้ไหมครับ
ใครอ่ะ
คือสต็อกนี้จะหมดละต้องไปซื้อต่อ
ไอ้
คะ
ทำไมต้องให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นมานั่งหน้าร้านด้วยอ่ะดูไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งไอ้เองก็อยู่ร้านนี้คนเดียว พี่ก็ต้องออกไปทำงานทุกวันกว่าจะกลับมาก็เย็นหมดแล้ว นี่พี่เป็นห่วงไอ้นะ
พี่ช็อปไอ้ว่า น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งดูเขาก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ แล้วที่สำคัญแขนเขาก็ยังขาดอีกแล้วพอตกเย็นเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปดูแลแฟนที่ป่วยด้วยนะพี่
แฟนที่ป่วยเหรอ แล้วนี่ไอรู้ได้ยังไงอ่ะไม่ใช่เขาบอกเขาพูดอะไรไอก็เชื่อไปหมดนะ นี่ไอคนสมัยเนี้ยไว้ใจยากจะตาย
งั้นเอาแบบนี้ไหมพี่เดี๋ยวถ้าเราปิดร้านเสร็จเนี่ยเราไปส่งเขาที่บ้านจะได้ไปเยี่ยมแฟนเขาด้วยดีไหม เดี๋ยวงั้นไอ้ขอเช็คสต็อกก่อนนะ
ทางนี้ครับ ไอ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม
ไอ้ฟุก
ไอ นี่คุณไอซ์กับคุณช็อป สองคนเนี้ยเขามีบุญคุณกับพี่มากเลย คอยพี่อ่ะขายของหน้าร้าน
ฉันต้องขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ คือตอนนี้ฉันป่วยหนัก งานการก็ไม่ได้ทำ มาเป็นภาระพี่ฟุกเขาอีก
คุณไม่ต้องคิดมากนะ
โอ้
นี่ค่ะ เงินเนี่ย เป็นค่ายาค่าอาหารนะคะ เอาไปใช้ แล้วก็ฟุก ถ้ามีอะไรขาดเหลือเนี่ย หรือว่าจะให้ฉันช่วยอะไรบอกฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันพร้อมช่วย
ฉันฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณคุณจริงๆจ้ะ
ขอบคุณคุณสองคนมากจริงๆนะครับ ถ้าไม่ได้คุณสองคนอ่ะ พวกเราแย่แน่เลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ
งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ฟุกก็ดูแลแฟนดีๆด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ครับ
ไปกลับกันเถอะ
กลับก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ดูแลแฟนดีๆนะ
เรารอดแล้วไอ
พี่ช็อป เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าเขาน่าสงสาร พี่นั่นแหละคิดมากเกินไป
แต่ไอ้ เราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนไหม คนสมัยเนี้ยไว้ใจกันยากจะตาย แล้วอย่างหนึ่ง เรากันไว้ดีกว่าแก้นะ
ได้ค่ะ
ไปไปกันเถอะ
หายไปไหนเนี่ย
ไอ้ เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมสีหน้าดูเครียดๆอ่ะ
พี่ช็อป พี่เห็นเงินที่หนูเอาวางไว้ตรงนี้ไหมอ่ะ หนูจำได้ว่าเอาวางไว้ตรงเนี้ยจะเอาจ่ายค่าของ พี่ได้หยิบไปไหม
พี่ไม่ได้หยิบไปไอ้ลองคิดดูดีๆก่อนไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
แต่ไอ้มั่นใจนะว่าเอาวางไว้ตรงนี้ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีอะพี่
ไอ้ มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ได้ไปลืมไว้ที่ไหน
ใช่ ไม่ได้ลืมอะวางไว้ตรงนี้จริงๆ เดี๋ยวคนก็จะมาส่งของแล้วเนี่ย
แล้วไอ้ฟุกอ่ะ ไอ้ฟุกมันหายไปไหนทำไมเหลือแต่หาบอ่ะ
หายไปไหนอะ
นั่นไงต้องเป็นมันแน่ๆเลย อยู่ๆก็หายไปแบบเนี้ย
พี่ช็อปพี่ช็อป
โอ้ย อย่าด้วย
ปล่อยอยู่
ไม่ได้อย่าโอ้ย
อ้อ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ ไอ้ฟุกแกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อจริงๆเลย
พี่ช็อป
ที่ เป็นเงินของร้านคุณไอครับ พอดีว่า ผมเห็นขโมยมันย่องเข้าไปขโมยเงิน ผมก็เลยไล่ตามมันออกมา แล้วก็โดนทำร้ายอะครับ
เห็นไหมล่ะพี่ช็อป ฟุกเขาไว้ใจได้ไม่ใช่หัวขโมย พี่ช็อปอะอคติฟุกเขาเกินไปละ ฟุกเจ็บตรงไหนไหมเดี๋ยวไปทำแผลที่ร้านก่อนนะ ช่วยพยุงหน่อย
ค่อยๆนะ เจ็บตรงไหนเนี่ย ไปหาหมอเปล่า
พี่ช็อป ช่วงเนี้ย ร้านเราก็ขายของดีนะแต่ ทำไมมันไม่ได้กำไรเลยอะ ไอ้อะต้องควักเงินตัวเองมาหมุนเป็นเดือนแล้วนะพี่
เน็ต ช่วงเนี้ย พี่เห็นไอทิ้งร้านไว้กับฟุกอยู่บ่อยๆดูดีๆหรือเปล่า
เอาอีกแล้วนะพี่ช็อประแวงอีกแล้วตอนเลิกร้านเนี่ยไอ้ก็เช็คดูตลอด พี่ฟุกก็มีแค่ขนมบนหาบพี่ก็ระแวงเกินไป
ขนมใส่ไส้ไหมครับห่อละห้าบาทครับ
ฟุก
ครับ
เดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปซื้อของนิดหน่อยอ่ะฝากร้านหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ได้จ้ะ
อ๋อ เชิญตามสบายเลยนะครับลูกค้า เฮ้ย คุณไอซ์ ทำไมกลับมาเร็วจังครับ
เป็นไรเนี่ยฟุก ตกใจอะไร
จะรีบไปไหนล่ะครับ
เออ พอดีว่าวันนี้ยังไม่มีของที่ต้องการนะคะเออขอตัวนะคะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหน วันนี้ไม่นอนป่วยเป็นโรคร้ายเลยไงไอ้พวกมิจฉาชีพ
นี่ แกพูดอะไรของแกเนี่ยฮะ
ก็ นี่ไง ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
นี่พวกแก รวมหัวก็เป็นขบวนการเลยนะ หลักฐานคามือขนาดเนี้ย แกไอ้ฟุก ปลอมตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นคนน่าสงสารสุดท้ายก็เป็นนางนกต่อ ส่วนแกปลอมตัวเป็นคนป่วยให้ดูน่าสงสาร และแก ปลอมตัวเป็นโจรมันทำร้ายกันเองเนี่ยนะคิดได้ไงวะ ไอ้พวกขบวนการมิจฉาชีพเอ้ย
นี่แกรู้ได้ไงเนี่ยฮะ
ก็จะถามนะว่ารู้ได้ไงก็ความลับมันไม่มีในโลกไง เออ พี่ช็อป ไอว่าวันเนี้ยจะปิดร้านไว้นิดนึง ไออยากไปเยี่ยมหาแฟนพี่ฟุกอะ
เออ มันจะดีเหรอไอ้ เราไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าปุบปับเข้าไปอ่ะมันจะเป็นการเสียมารยาทเรานะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ช็อปยังไงเราก็ต้องไปซื้อของเข้าร้านอยู่ดีแล้วก็เราจะได้ซื้อของไปฝากแฟนพี่ฟุกได้ไงดีไหม
ตามใจไอ้แล้วกัน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไอ้ขอไปเอากระเป๋ากันนะ พี่ช็อปหนูว่าเดี๋ยวถ้าเราได้ไปในเมืองเนี่ยเราไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้พี่ฟุกกับแฟนเขาไหม
ได้สินี่วันนี้ซื้อมาตั้งเยอะเลย
เออสนุกเบาอ่า
นี่
ใช่
แกนี่แม่งโคตรฉลาดเลยว่ะ ไอคิวร้อยแปดปลอมตัวเป็นคนแขนขาดหาบเล่ขายขนมสอดไส้แถมยังให้ฉันปลอมตัวเป็นโจรไปทำร้ายแกเพื่อแย่งเอาเงินที่คนอื่นมันสงสารแก
แล้วที่สำคัญนะแกดูสิ ของที่พี่ภูขโมยมาพี่เอาไปขายต่อได้กำไรแบบบัมบัม
แฟนพี่นี่เก่งจริงเลย
เป็นไงพี่ปุ๊ฉันแสดงดีไหม
เก่งมากเลยแฟนพี่เนี่ยแสดงได้ดีมากเลย นี่ เดี๋ยวฉันจะไปขโมยของและเงินมันทุกวันเลยเอามาเลี้ยงพวกแกให้หมดเลย แล้วได้เงินมาแล้วอ่ะแล้วก็มาตะกึบตะกึบ
แต่ตอนเนี้ยแบวมาก่อนอีกสองลังไป
เฮ้ยหมดแล้วจะไปเอาเพิ่มเดี๋ยวไปเพิ่ม
พี่ช็อป เข้าไปเลยไหม ดูสิ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ว่า ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา ไอ้ฟุก เลิกทำแขนขาดได้แล้ว ฉันเห็นแล้วสมเพชแกว่ะ
ฉันก็แอบสงสัยนะว่าวันแรกอะที่ฉันไปเยี่ยมเมียแก นอนป่วยจนฉันจับไม่ได้เลยแสดงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ผัวฉันอะให้น้องอามรีบไปบอกฉันไง พวกฉันอะไม่ได้โง่นะคะ
มันเนาะ
ไม่ต้องมาพูดมากก็ดี พวกแกสองคนรู้ก็ดีแล้วมีกันสองคนแบบเนี้ยทำอะไรฉันได้วะฮะ อามจัดการมาเลยแล้วขนของในร้านออกไปให้หมดเลยแล้วก็เผาร้านทิ้งแม่งเลย
จัดการเลยอามไป
กันรู้จากฉันมาวะฮะ
ไป
ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก เพราะว่าตอนเนี้ยตำรวจมาถึงหน้าร้านและล้อมร้านนี้ไว้หมดแล้วพวกแกโดนแน่
พวกแกสามคนเตรียมไปรวมตัวกันในคุกได้เลยคุณตำรวจคะจับมันเลยค่ะ
ทำไงดีวะ
มาเลยครับพวกคุณสามคนออกมาได้แล้ว
โอ้ย
ตำรวจล้อมหมดแล้วมอบตัวซะเอง
ติดคุกอะทำไงดี
ไปสิ
ทำไงได้เหรอวะมาล้อมไปสักขนาดนี้แล้ว
ไป
มอบตัวแล้วครับ
เอามือตัวเลยออกมาออกมาทีละคนเลยไป
ขอบคุณมากนะครับสารวัตรเดี๋ยวผมตามไปที่โรงพักนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
พี่ช็อป หนูต้องขอโทษพี่ด้วยนะที่ไม่เชื่อพี่เลยอะจนทำให้เกิดเรื่องบ้าๆแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกแค่ไอไม่เป็นอะไรอ่ะก็ดีแล้วนะ เน็ต ไหน การช่วยเหลือคนอ่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าต้องอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็จำไว้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆต้องดูกันให้นานๆให้เหมือนกับความรักของเราไง
อืม ได้ค่ะพี่ช็อปคราวหลังเนี่ยไอจะระวังให้มากกว่านี้ เพราะสังคมมันเป็นแบบนี้ไงคนมันก็เลยต้องเห็นแก่ตัว คราวหลังอะสัญญาเลยค่ะว่าจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ
ไปถ้าอย่างนั้นตอนเนี้ย เราไปจัดการไอ้สามคนนั้นที่โรงพักก่อน
กินอาหารเหม็นๆพวกเนี้ยสกปรก
คิดว่าเงินที่ได้มาจากความเหม็นเน่าเนี่ยมันน่าภูมิใจนักหรอคนที่คอยเอาเงินบริจาคให้เธอมาซื้อกระเป๋าอะผัวฉันเอง
ทำมาเป็นเหม็นอาหารบอกเหม็นเน่าสุดท้ายก็ทำตัวเหม็นเน่าเอง
เป็นได้แค่สาวไซไลน์
อิมเป็นไรอ่ะให้เราพาไปหาหมอไหม
หาหมอหาหมออะไร เนี่ยพวกเธอเอาอาหารอะไรเข้ามากินเนี่ยเหม็นมากเลย สกปรก
เหม็นอะไรอ่ะไม่เห็นเหม็นเลย
ไหนเนี่ย นี่ก็ส้มตำปลาร้านี่ก็น้ำพริกแมงดานี่ก็น้ำพริกปลาร้าไม่เห็นมีอะไรสกปรกเลยมีแต่ของอร่อย
แล้วที่เนี่ยมันใช่ที่กินไหม กินอาหารเหม็นๆพวกเนี้ยกลิ่นเต็มออฟฟิศไปหมดเลยสกปรกมากฉันน่ะรับไม่ได้หรอกนะ
นี่อิม นี่อาหารเพื่อนนะจะทำท่ารังเกียจทำไมอ่ะเพื่อนก็กินกันอยู่อ่ะหัดมีมารยาทบ้างนะ
เธอก็ควรมีมารยาทเหมือนกันไหม ของพวกเนี้ยกลิ่นมันติดจะตาย เลือกกินสิ่งที่มันดีๆแบบอย่างเช่นแบบสปาเกตตี้อะไรพวกเนี้ย
ก็พวกเราอยากกินแบบเนี้ย มีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็มีมารยาทเนี่ย
ก็กินอย่างอื่นไปสิ
ก็อยาก
เน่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  นี่มันอะไรกัน
นี่มันออฟฟิศนะ ไม่ใช่ตลาดสด ไหนมันเกิดอะไรขึ้นใครช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยซิ
คืออย่างนี้ค่ะผู้จัดการพวกเราทุกคนนะคะกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่แล้วก็มีอิมอะค่ะเดินเข้ามาบอกว่าอาหารพวกนี้เหม็นค่ะ
แต่อาหารพวกเนี้ยกลิ่นมันแรงจริงๆนะคะ
มิว คุณเป็นถึงหัวหน้าส่วน อาหารพวกนี้มันก็มีกลิ่นแรงจริงๆคุณต้องให้ทุกคนช่วยเคารพกฎของบริษัทสิไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้อาหารกลิ่นแรงแบบนี้ ถ้าลูกค้าเข้ามาติดต่อในบริษัทแล้วได้กลิ่นขึ้นมาเขาคงถอยหนีอ่ะเขาคงไม่อยากติดต่องานด้วย อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะมิว
มิวขอโทษค่ะผู้จัดการ พอดีว่าทุกคนเขากำลังหิวกันแล้วก็ มิวก็เลยสั่งมาให้ทานเองอะค่ะเห็นว่าทุกคนอยากกิน
เอาอย่างนี้ละกัน คราวหน้าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะเข้าใจนะทุกคน
ค่ะ
ทีนี้ รู้หรือยังอะว่าใครถูกใครผิด
เรากินต่อกันเถอะ
อยากเห็นก็ไปนั่งกินส้มตำปลาร้าหน้าบริษัทกัน
ไม่มีลมกินข้าวเลยเนี่ย
ส้มตำเซ็งหมดละ
หุยอิมกระเป๋าสวยมากเลยอ่ะรุ่นนี้อยากได้พอดีอ่ะหุย
นี่อย่ามาจับนะของของฉันเนี่ยจะเป็นรอยเอา ว่าแต่เธออะใช้กระเป๋าอะไรอะราคาถูกมาก อุ้ยกระจอกงอกง่อยสุดๆไปเลย เป็นฉันนะฉันไม่กล้าใช้หรอกกลัวมันจะคันอะ
ตองไม่ต้องคิดมากหรอกนะปล่อยคนพันนั้นไปเถอะ
เดี๋ยวว่าแต่เงินเดือนพนักงานนี่เยอะเนาะมีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเปลี่ยนใหม่ทุกเดือนเลยอะหรือว่าแฟนนางรวยเคยเห็นแฟนนางกันปะ
ไม่เคยนะ
ช่างเหอะไปทำงานกันเถอะ
อืม
อืมน่ากินเลย
เหม็นอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยนี่กินอะไรอ่ะ
นี่เธอทำอะไรอะเอม
ก็เธอทำผิดกฎบริษัทเธอเอาของเน่าๆพวกนี้มากินในบริษัท
ฉันไม่ได้กินในออฟฟิศซะหน่อยฉันก็มากินข้างนอกออฟฟิศแล้วไงทำไมกลิ่นมันโชยไปถึงข้างในได้ไง
ก็ของต่ำๆพวกเนี้ยมันเหม็นชอบเอามากินกันมากเลย
เงินก็เงินฉันฉันซื้อมาเองไม่ได้ขอแกซื้อซะหน่อย มิวแกเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ยทำไมอารมณ์เสียแปลก
แกก็ฉันทะเลาะกับไอ้ช็อปทุกวันเลยอะดิช่วงนี้นะมันเป็นอะไรไม่รู้กลับบ้านก็ดึกออกเที่ยวทุกคืน ไม่รู้มันมีสาวใหม่ที่ไหนหรือเปล่า
ๆทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องสืบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันมีอิมขี้โมนี่ มากับใครอ่ะ โห เอาไม่เลือกเหมือนกันเนาะ ทรงเสียชัดๆเลย เฮ้ยนี่มันยายอิมอีกแล้วนี่ โอ้โห ผู้ชายคนใหม่เหรอเนี่ย รอบที่แล้วก็เจอไป ไม่ซ้ำหน้าเลยเนาะ
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ เนี่ยฉันน่ะไปถอยกระเป๋ามาใหม่ด้วยนะ บอกเลยว่าคอลเลกชันใหม่ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาเซลล์นะพวกเธอไปซื้อสิ แต่ฉันซื้อราคาเต็มหรอกนะอองตอง ยังใช้กระเป๋าใบเดิมอยู่ไหมอ่ะ ฉันว่านะกระเป๋าใบนั้นน่ะเอาไปทำปุ๋ยก็ได้นะ เก่ามากเลย
คิดว่าเงินที่ได้มาจากความเหม็นเน่าเนี่ยมันน่าภูมิใจนักหรอ
จะพูดอะไรของเธออย่ามาพูดมั่วซั่วนะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าเงินที่เธอได้มาซื้อกระเป๋าใหม่ทุกเดือนเนี่ยเธอได้มาจากไหนอะ ช็อป
ครับ
อาบน้ำอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
เราจะเสร็จหรือยังคะเนี่ย
ยังเลย
หืมวันนี้แหละฉันต้องจับแกให้ได้คาหนังคาเขาแกเสร็จฉันแน่ไอ้ช็อป อยากจะเห็นหน้าสาว sideline จริงๆเฮ้ยนั่นมันยายอิมนี่ กล้ามากนะกับผัวฉันเนี่ยนะ เธอจำผู้ชายคนนี้ได้ไหม เขาก็คงเป็นหนึ่งในลูกค้าของเธอสินะ คนที่คอยเอาเงินบริจาคให้เธอมาซื้อกระเป๋าอะ แต่คนเนี้ยผัวฉันเอง แล้วตอนเนี้ยเขาก็นอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วด้วย เธออยากจะไปด้วยไหมล่ะ
ใจเย็น ทำตัวเป็นไฮโซ ที่แท้ก็ไฮโซเซินเจิ้นว่ะโห
ทำมาเป็นเหม็นอาหารบอกเหม็นเน่า สุดท้ายก็ทำตัวเหม็นเน่าเอง เหม็นน่าอีสกปรก
อุตส่าห์มาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศหวังจะบังหน้า ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นได้แค่สาว sideline
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ มันจะมากเกินไปแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว คุณอิม คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันนะคะ คุณผู้จัดการ
ไม่ใช่มั้งอิม ไม่ใช่แค่เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เงินที่คุณได้อะ มันไม่พอสนองความอยากมีอยากได้ของคุณต่างหาก คุณถึงต้องยอมเสียศักดิ์ศรีอย่างเงี้ยนะอิม
แต่ผู้จัดการคะ ฉันต้องทำจริงๆนะคะ
คุณอิม คุณทำตัวแบบนี้ มันทำให้องค์กรฉันเสียหาย ภาพลักษณ์ขององค์กรฉันก็เสียหายไปด้วย ฉันคงต้องขอเชิญคุณออกนะคะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการคะ หนูขอโอกาสนะคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
คุณอิม คุณรู้ตัวคุณเองดีอยู่ ว่าคุณน่ะไม่ได้อยากทำงานในบริษัทฉันหรอก คุณก็แค่ใช้บริษัทฉันเป็นทางผ่าน เพื่ออัพตัวคุณเอง แล้วก็รับงาน sideline ของคุณ ถ้าลูกค้าของคุณน่ะ บังเอิญมาเป็นลูกค้าของบริษัทนี้ เขาจะเหมารวมว่าพนักงานของฉันน่ะ มีอาชีพเหมือนคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ เชิญคุณออกไปเถอะค่ะ เชิญค่ะ
เหม็นเน่าอ่ะ
เหม็นมากเหม็นกว่ากลิ่นปลาร้าอีกอะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่ทำอาชีพเนี้ยเขาก็มีเหตุผลด้วยกันทั้งนั้นแหละ เราไม่รู้เหตุผลของเขาหรอก ว่าเขามีความจำเป็นอะไรต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่ดูถูกเขา แต่ที่ฉันจำเป็นต้องให้เขาออกอ่ะ ก็เพราะว่ามันผิดกฎของบริษัท แล้วมันแค่จะทำให้องค์กรเราอ่ะเสียภาพลักษณ์ไปด้วยก็แค่นั้นเอง ไปทำงานกันได้ละ
ค่ะ